Magnetic Tool Holder หรือราวแม่เหล็กแขวนเครื่องมือ จะใช้งานจริงเป็นอย่างไร คลิปนี้วิศวะรีวิวเราจะมาพิสูจน์และลองใช้ให้ดูนะครับ เอาละครับเราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันมากครับผมเราก็จะมาลองแกะกล่องกันเลยนะครับผมว่าเจ้าตัว Magnetic Tool Holder หรือราวแม่เหล็กแขวนเครื่องมือเนี่ยหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับผม นี่ครับก็เราได้ทำการสั่งซื้อมาครับผมในแอปออนไลน์ครับผมก็ราคาไม่เกิน100 บาทนะครับนะ นี่ครับผมครับ ของที่มีให้ก็จะ ประมาณนี้เลยครับนี่นะครับผมของที่เขามีให้นี่ครับนี่เลยนะครับก็จะมีตัว นี่เลยครับ ตัว Magnetic Tool Holder นี่นะครับ นี่นะเราสั่งซื้อตัวขนาด 18 นิ้วมานะครับนี่นะครับแล้วก็ ในกล่องเนี่ยเขาก็จะมีตัวขายึดให้นะครับนี่สองฝั่งเลยนะครับแล้วก็พร้อม ตัวน็อตสกรูแล้วก็พุกให้ด้วยนะครับนี่ครับก็คือถ้าเราเอาไปใช้งานเนี่ยเราก็เอาไอ้นี้เสียบนะครับปุ๊บซ้ายขวานะฮะ นี่นะครับแล้วเราก็เอาไปยึดนะฮะยึดตามกำแพง ได้เลยนะครับเพราะว่าในเซ็ตเขาเนี่ยเขาก็มีอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับเพียงเราแค่มีสว่านเนี่ย ไปเจาะก็จบแล้วนะครับผมนะครับ ซึ่งตัวนี้ครับผมหลักการทำงานก็ไม่ได้ซับซ้อนครับคือมันจะเป็นตรงนี้จะเป็นแม่เหล็กนะครับแม่เหล็กแรงสูงเลยนะครับก็คือเอาไว้ดูดพวกเครื่องมือที่เป็นโลหะนะครับเช่นค้อนกรรไกร ประแจอะไรอย่างเงี้ยไขควงนะครับตัวเนี้ยก็คือเราก็แปะแปะแปะไปเลยนะครับนี่ตัว ข้างหน้าก็จะมีเป็นรูปตัวอย่างการใช้งานให้ดูนะครับนี่แล้วก็จะมีเขียน Magnetic Tool Holder นะครับแล้วก็นี่ขนาด 18 นิ้วอย่างที่บอกไปนะครับเดี๋ยวช่วงต่อไปเราก็จะมา test การ ยึดแปะให้ดูกันนะครับผม เอาละครับเราก็ได้ทำการจำลองยึดติดกับแผ่นไม้นะครับนี่ เปรียบเสมือนเรายึดกับกำแพงนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาลองดูว่าเราจะเอาพวกเครื่องมือช่างต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นค้อนประแจกรรไกรเนี่ยมาแปะดูว่ามันจะอยู่ไหมนะครับดูกันเลยนะครับผมก็จะเริ่มจาก นี่เลยครับผมใบเลื่อยนะครับ นะ นี่ให้ดูกันเลยนะครับ ใบเลื่อยอยู่นะครับนี่ ต่อไปนะครับเหยียบก่อน ชึบนี่นะครับต่อไปเลย จะเป็นตัว ไขควงนะครับ ไขควงก็อยู่นะครับใช้ได้นะครับต่อไปครับผมนี่ตัวประแจเลื่อนนะครับนี่นะครับหนักอยู่นะ แปะไปนะครับ อยู่นะอยู่นะครับ ครับ เอียงเล็กน้อยนะครับเพราะหัวมันหนักนะครับ ผมแปะแบบดิ่งดีกว่านะครับดิ่ง นี่นะครับ ต่อไปผมนี่จะเป็นเหมือนกรรไกรตัดอะไรสักอย่างนะครับนี่หนักอยู่เหมือนกันนะครับแปะไป อยู่นะครับ สุดท้ายครับยังไม่สุดท้ายสินี่อันนี้ก่อนครับไขควงแฉกอีกอันนะครับนี่ ปึ๊บ อยู่นะครับ นี่ครับสุดท้ายเลยค้อนนี่ครับของหนักเลยนะครับค้อน จะอยู่ไหมนะนะครับ ผมแปะก่อน ตึง นี่ครับค้อน ผมยกให้ดูเลยครับ อึ๊บ นี่ครับอยู่นะครับแต่ก็อาจจะมีขยับเยอะนะครับแต่เอาจริงแล้วเราใช้งานจริงอ่ะเราไม่ได้ขยับครับก็แสดงว่า ใช้งานจริงใช้ได้นะครับนี่ครับประมาณนี้ครับผม อยู่ทุกเครื่องมือนะครับนี่ขยับเล็กน้อยนะครับนี่ ไม่หลุดนะครับ เอาละครับเรามาฟังสรุปเลยครับเจ้าตัว Magnetic Tool Holder หรือว่าราวแม่เหล็กแขวนเครื่องมือนะครับผมว่าเป็นอย่างไรนะครับผมก็จะเห็นในคลิปเลยนะครับใช้งานได้ดีและใช้งานได้จริงนะครับเราก็เนี่ยนะครับเอาพวกเครื่องมือช่างต่างๆมาทำการแปะแขวนแขวนแขวนนะครับก็เอาอยู่นะครับโดยเฉพาะเครื่องมือทั่วไปเนี่ยเช่นพวกใบลงใบเลื่อย ไขควงประแจกรรไกรหรือค้อนเนี่ยก็เอาอยู่นะครับ คือใครที่แบบกำลังหาแบบอุปกรณ์ที่จะจัดระเบียบในการเก็บเครื่องมือช่างนะครับผมแบบบางทีเราก็ไม่อยากเก็บใส่กล่องนะครับต้องมาเปิดกล่องนู่นนี่นั่นเราตัวเนี้ยติดกำแพงนะครับแล้วก็เอาเครื่องมือต่างๆแปะแปะแปะหยิบจับจะเก็บก็สะดวกนะครับผมนะ ก็ใครที่อยากจะลองหาซื้อหาใช้หน้าตาแบบนี้นะผมนี่ให้ดูอีกทีนะครับ หน้าตาแบบนี้นะฮะนี่นะครับก็ หาซื้อหาใช้มาลองได้นะครับผมก็เหมาะเลยครับกับคนที่ชอบจัดระเบียบเครื่องมือช่างครับผมนี่ก็แนะนำนะครับราคาก็ไม่แพงเลยนะครับผมแล้วก็ติดตั้งก็ง่ายนะครับผมนะครับแล้วก็แรงดูดของแม่เหล็กเนี่ยผมว่าดูดแรงนะครับนะผมเลยมองว่าถ้าเครื่องมือที่หนักกว่าค้อนเนี่ยก็น่าจะเอาอยู่นะครับแต่ถ้าหนักกว่านี้ก็น่าจะร่วงนะครับผมนะก็ใช้งานยังไงก็ต้องลองมีความระมัดระวังกันด้วยครับอย่าไปแบบว่าเอาของหนักๆขึ้นมาแปะเนี่ยอาจจะไม่อยู่อาจจะเกิดอันตรายหล่นใส่เท้าเราได้นะครับหากคลิปนี้รายการของเราวิศวะรีวิวรีวิวสินค้าไม่ครบถ้วนผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับและคลิปหน้าเราจะมีคอนเทนต์สินค้าเครื่องมืออะไรมารีวิวฝากติดตามกดถูกใจให้เราด้วยนะครับผม ก่อนจากกันไปขอสโลแกนไว้เช่นเคยนะครับ Best Conveyor Center สินค้าโรงงานแนะนำโดยวิศวกรสวัสดีครับ